แก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นควันจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่ง ป่าและฝุ่นควันจังหวัดเชียงใหม่นะครับ กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เราเรียนว่ามูลนิธิป้องกันส่วนของข้าราชการส่วนราชการต่างๆนะครับ แล้วก็ ผู้สมมุติในการที่จะเพื่อจัดหาทุน หรือระดมทุนจากทุกภาคส่วน เพื่อสนับสนุนช่วยเหลือประชาชนตลอดจนเจ้าที่ของเข้าช่วยเหลือตลอดจนได้รับผลกระทบจากภารกิจในด้านการแก้ไขปัญหาและการป้องกันไฟป่าและฝุ่นควันตลอดจนภัยพิบัติต่างๆนะครับ ซึ่งเพื่อสาธารณประโยชน์หรือร่วมมือกับองค์กรการกุศลต่างๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ และอันที่สี่ก็คือการดำเนินแต่ประการใดนะ ในปีที่ผ่านมามูลนิธิในเรื่องของการ ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นควันดังนี้ หนึ่งให้สำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสนำไปสู่การจับกุมจำนวนหนึ่งราย รายละ ห้าร้อยห้าราย รายละหนึ่งหมื่นบาทนะครับรวมที่สองหมื่นบาท สามให้ รวมทั้งสิ้นนะครับในปีที่ผ่านมาทางมูลนิธิได้ใช้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ในเดียวปีนี้นะครับมูลนิธิก็ได้จัดสรรเงินให้กับ ยี่สิบ หรือ พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดเชียงใหม่ให้เกิดผลสำเร็จประชาชนในจังหวัด และที่สำคัญในปีนี้นะครับทาง มูลนิธิได้จัดทำโครงการเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญในการ ช่วยเหลือสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และส่วนราชการต่างๆสนับสนุนงบประมาณจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นเงินอุดหนุน ซึ่ง โครงการนี้นะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการและองค์กรภาคประชาชนนะครับในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้สนับสนุนงบประมาณรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สิบสามล้านหกแสนเจ็ดหมื่นบาทที่ตำบลหมู่บ้าน จำนวนประมาณหกร้อยกว่าแห่งนะครับของไฟป่าและฝุ่นขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า จำนวนของหมู่บ้านนะครับหกร้อยสี่สิบสี่
สถานการณ์ไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็กในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นปัญหาที่สำคัญในลำดับต้น ซึ่งส่งผลภาพจากสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ประกอบกับจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัด
นาม ร่วมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจะได้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ บันทึกภาพร่วมกันนะครับ
ค่ะขอ
ครับขอเจ้าที่ขอ
เอ็มโอยู
เอ็มโอ ยู ด้วยนะครับขอ
ให้ท่านมาแล้วนะคะก็จะมีพิธีมอบนะคะเงินสนับสนุนนะคะซึ่งวันนี้
และในโอกาสนี้นะครับจะได้เรียนเชิญทางคณะผู้บริหารนะครับ
คณะผู้
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านประธานสภานะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่